รถเจ้าของตาย ถ้าเกิดไม่ขึ้นศาลจะโอนได้ไหม ตอบได้เลยนะครับ โอนได้ ใครว่าทำไม่ได้ ผมเถียงขาดใจเลย อยากรู้ไหมมันมีวิธียังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครติดตามผมนะครับ จะรู้ว่าผมมี RC 100อยู่คันหนึ่งผมซื้อมาในราคา 3,000 บาทนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนแรกนะครับ ก็กะไว้จะขี่เล่นแถวๆบ้าน ถือแค่เล่มอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้ว แต่พอเมื่อเรามาใช้งานเจ้าคันนี้จริงๆนะครับ มันก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ไม่ว่าจะทริปเหนือสุดใต้สุดสยาม แล้วก็อีกหลายๆทริป เลยได้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะทำรถคันนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่า อันดับแรกนะครับ เราก็ไปตามเจ้าของที่อยู่ตามในเล่ม ก็ตามที่ได้บอกไปนะครับว่า แกได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเมียแกก็ยังอยู่ และผมก็ไปหาลูกทุกคนของแก สรุปว่ายังอยู่ และเขาก็พร้อมจะไปดำเนินการเรื่องนี้ให้ เอกสารนะครับที่ต้องเตรียมก็มีใบมรณบัตรของเจ้าของ ใบสมรสสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็เอาไปยื่นที่ขนส่ง ต่อมาผมก็ไปเอารถไปขนส่งนะครับ แล้วก็ตรวจสภาพ แล้วก็ขนส่งจะมีหนังสือมาฉบับหนึ่งให้ไปยื่นที่อำเภอ พอเราเอาหนังสือฉบับนั้นนะครับ ไปยื่นที่อำเภอแล้ว แล้วก็เราก็ไปนัดเมียของเจ้าของรถ ลูกของเจ้าของรถที่เสียชีวิตนะครับ ทุกคนนะครับ ย้ำว่าทุกคน หลังจากนั้นนะครับปลัดก็จะมาสอบปากคำภรรยาและก็ทายาททุกๆ คนนะครับ ในเคสของผมนะครับ มีทายาทอยู่หนึ่งคนที่อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ทางอำเภอก็จะตีหนังสือไป เพื่อไปสอบปากคำที่นู่น แล้วก็เขาจะตีหนังสือกลับมาเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อสอบปากคำเสร็จแล้ว เมื่อภรรยาแล้วก็ทายาททุกคนไม่มีใครคัดค้านนะครับ ภรรยาก็จะเป็นคนรับมรดกต่อนะครับ แล้วก็รอประกาศที่อำเภอ1เดือน หลังจากนั้นอำเภอก็จะออกหนังสือมาให้เรา1ฉบับ และเราก็ต้องนำหนังสือฉบับนี้นะครับ ไปยื่นที่ขนส่งพร้อมกับตรวจสภาพรถอีกหนึ่งครั้งสำหรับในเคสของผมนะครับ แล้วก็รอรับป้ายทะเบียนทุกอย่างได้เลย แค่นี้เป็นอันเสร็จพิธี ผิดถูกประการใดนะครับกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผมอธิบายเป็นภาษาคำพูดง่าย ๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ ขั้นตอนวิธีเอกสารที่ต้องเตรียมต่างๆนะครับ เป็นของหลวงแอปภูเก็ต หากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ inbox มาสอบถามผมได้ หรือว่าจะถาม Go App ภูเก็ตก็ได้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี